กล่าวหาภารโรงสาวข่มขืนเด็กหนุ่มในโรงเรียน ภารโรงหญิงที่แต่งงานแล้วรายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กหนุ่มวัย 16 ปี ขณะที่โรงเรียนเปิดทำการ เจสสิก้า แกลลีออนวัย 29 ปี ถูกจับในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ โดยผู้ปกครองของเหยื่อกำลังฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจำนวนกว่า 157 ล้านบาท จากทางเขตการศึกษาและบริษัทนายจ้างของเธอ โดยเจสสิก้าถูกกล่าวหาว่าเริ่มแสดงความสนใจเหยื่อวัยรุ่นรายนี้ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ก่อนที่จะขอเบอร์และก็ขอเป็นเพื่อนของเขาบน Facebook จากนั้นเธอก็เริ่มส่งข้อความเซ็กซี่ไปให้เขา เธอได้พยายามที่จะชวนวัยรุ่นรายนี้ให้มาที่ห้องของเธอเพื่อจะจุดจุดจุดแต่ถูกเด็กปฏิเสธ เขาได้พยายามขอให้เธอเลิกยุ่งกับเขาทว่าเธอกลับคว้าตัวเขาเข้าหมับแล้วก็ฉุดเข้าห้องไปข่มขืน ในขณะที่โรงเรียนกำลังเปิดทำการอยู่ นักเรียนและคณาจารย์ต่างก็รู้เรื่องที่เจสสิก้าแอบชอบเด็กหนุ่มรายนี้ ทั้งยังล้อเลียนเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นประจำ อาจารย์รายหนึ่งถึงกับบอกว่าอิจฉาเหลือเกิน เพราะผมเองก็อยากจะมีอะไรอะไรกับเจสสิก้า1 เดือนหลังจากถูกข่มขืน อาจารย์รายหนึ่งได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ธุรการ ซึ่งนำไปสู่การจับกุมในครั้งนี้